ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ก็คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่นะคะ ก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ด้วยเป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป แล้วก็ใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปอ่านดวง พอดี ไป ซื้อไพ่ชุดนี้มา นุ่นว่าจะส่งต่อนะคะ เพราะว่านุ่นอ่านแล้วงงๆอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจมันแอบยากไปสำหรับนุ่นนิดนึงเนาะ ใครสนใจทักไลน์มาสอบถามนะคะ ยังไม่ได้ใช้เลยนะ แต่ว่าอ่านอ่านแล้วงงๆค่ะ นี่ใหม่เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ คืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร อยากขอความช่วยเหลือหรือฉันมีเรื่องอยากให้เธอช่วยหรืออยากปรับความเข้าใจกับเธออยากให้เธอให้โอกาสที่ผ่านมาฉันทำให้เธอเศร้าเสียใจฉันรู้ตัวที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่รอคอยรอคอยแล้วรอคอยอีกเธออาจจะรู้สึกเสียใจมันมีเรื่องราวของรักสามเศร้าหรือ มีเรื่องราวของความไม่สบายใจไม่ว่าจะเกิดจากตัวฉันเกิดจากคนรอบข้างหรือเกิดจากอะไรก็ตามมันเป็นความเศร้าความเสียใจฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอผิดหวังเธอควรเธออยากมีความสุขกับความสัมพันธ์มากกว่านี้แต่ฉันที่ผ่านมาฉันอาจจะให้เธอไม่ได้เธออาจจะรู้สึกว่าเธอต้องทนทนทุกข์ทรมานกับความสัมพันธ์นี้มานานพอสมควรเธอจึงได้ไปตามหาความสุขของตัวเองไปโฟกัสที่ตัวเอง และที่ผ่านมาฉันเองก็อาจจะผิดที่นิ่งๆเงียบๆไปแล้วก็ใส่ใจแต่ความรู้สึกตัวเองมากเกินไปจนมองข้ามความรู้สึกของเธอมองข้ามความอ่อนไหวของเธอมองข้ามความอดทนของเธอพอมันถึงสิ้นสุดแล้วเนี่ย เธอก็เลยรู้สึกว่าเธออยากมีความสุขเธอไม่อยากอยู่ตรงนี้เธอไม่อยากอดทนกับความสัมพันธ์ตรงนี้ซึ่งตอนนี้เธอมีความสุขแล้ว แต่ พอเธอมีความสุขเนี่ย คนที่เริ่มคิดได้ คนที่เริ่มรู้สึกว่ากำลังสูญเสียอย่างฉันเนี่ย มันก็ต้องรู้สึกว่าต้องต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี่ยดำเนินไป ฉันอยากจะบอกกับเธอว่า ฉันอ่ะเป็นคนแบบนี้ก็จริงแต่เวลาฉันรักใครฉันรักจริงแล้วฉันก็มั่นคงนะซึ่งความรู้สึกหรือความอะไรก็ตามเนี่ยฉันก็มีให้เธอเพียงคนเดียว แล้วก็เป็นแบบนี้มาตลอดแม้จะไม่หวาน แต่ว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะ นี่คือข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ตัวอักษรนะคะ มีตัว H มีคนเกิดวันพฤหัสปะเนี่ยยอหญิงนะคะตัว M ตัว W ค่ะ แล้วก็มีเลขหกค่ะ พฤหัสศุกร์นะคะ วันจันทร์นะคะ วันอาทิตย์ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกราศีสิงห์นะคะ โดดเด่นไปที่ธาตุดินประมาณนี้คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ใครสนใจไพ่นะคะ ซึ่งนุ่นส่งต่อแล้วยังไม่ได้ใช้เลยก็ทักไลน์มาเนาะ หรือใครต้องการดูดวงนะคะ ใครต้องการดูดวงนะคะ ส่วนตัวก็ทักไลน์มาจองคิวได้นะ ไพ่อันนี้นะคะ คือซื้อมาแล้วก็งงๆนะคะ อ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย